Scratch เป็นเว็บไซต์สำหรับการสร้างเกมนะครับ หรือการ์ตูนแอนิเมชันโดยใช้ Block Based Programming หรือการเขียนโปรแกรมแบบนำบล็อกคำสั่งนะครับ มาลากต่อๆกันคล้ายๆ การต่อจิ๊กซอว์และที่สำคัญครับ บนเว็บไซต์ Scratch มีพื้นที่สำหรับคุณครูผู้สอน ที่สามารถแลกเปลี่ยนไอเดียการสอน ความคิดเห็น และเครื่องมือการสอนต่างๆ กับคุณครูผู้สอนทั่วโลกได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเว็บไซต์ที่ครบเครื่องทั้งสำหรับนักเรียนและคุณครูเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ EdCA All พื้นที่แบ่งปันความรู้ รายการที่จะทำให้ทุกท่านรู้จักกับสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้การสอนของคุณครูเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นตามสไตล์ EdCA ครับ และวันนี้พบกับผมนายชัตรินทร์ บุญยฤทธิ์หรือว่าไอนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ เราก็จะมีสื่อการเรียนรู้ที่ทำให้นักเรียนได้ออกแบบผลงานแอนิเมชันเกม หรือหนังสั้นเป็นของตัวเองนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ Scratch นั่นเองครับ Scratch เป็นเว็บไซต์สำหรับการสร้างเกมนะครับ หรือการ์ตูนแอนิเมชันโดยใช้ Block Based Programming หรือการเขียนโปรแกรมแบบนำบล็อกคำสั่งนะครับ มาลากต่อๆกันคล้ายๆ การต่อจิ๊กซอว์ซึ่งนักเรียนสามารถใช้เว็บไซต์นี้ในการสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนิทานที่มีการโต้ตอบกับผู้อ่าน เกม ดนตรี หรือภาพศิลปะ นอกจากนี้หลังจากสร้างผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนยังสามารถนำผลงานไปเผยแพร่ หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นบนเว็บไซต์ได้ด้วย เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปในตัวครับ สาเหตุที่เว็บไซต์นี้เหมาะกับการเรียนการสอนในชั้นเรียน เป็นเพราะว่าการที่นักเรียนจะสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาสักชิ้น โดยการใช้ Block Based Programming นะครับ จะทำให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านการคิดสร้างสรรค์ การคิดอย่างเป็นระบบ และการให้เหตุผล และยังเป็นการส่งเสริมทักษะด้านการทำงานเป็นทีม และทักษะการสื่อสารได้อีกด้วย อีกทั้งยังเป็นการสร้างผลงานบนเว็บไซต์ออนไลน์นะครับทำให้ตอบโจทย์กับสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่ส่วนใหญ่ยังจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และที่สำคัญ เว็บไซต์นี้ยังสามารถเข้าไปใช้งานได้ฟรีอีกด้วยครับ เว็บไซต์ Scratch ถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับเด็กอายุ แปดถึงสิบหก ปีครับ แต่ปัจจุบันพบว่ามีการใช้งานจากผู้คนทุกช่วงวัยทั่วโลก ด้วยผลตอบรับจากการใช้งานที่ดีขนาดนี้ทำให้ Scratch สามารถขยายพื้นที่การใช้งานไปได้ถึง สองร้อย กว่าประเทศทั่วโลก และมีการแปลภาษาแล้วถึง เจ็ดสิบ ภาษาเลยทีเดียวครับ ซึ่งใน เจ็ดสิบ ภาษานั้นก็มีภาษาไทยรวมอยู่ด้วย และที่สำคัญครับ บนเว็บไซต์ Scratch มีพื้นที่สำหรับคุณครูผู้สอนที่สามารถแลกเปลี่ยนไอเดียการสอน ความคิดเห็น และเครื่องมือการสอนต่างๆ กับคุณครูผู้สอนทั่วโลกได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเว็บไซต์ที่ครบเครื่องทั้งสำหรับนักเรียนและคุณครูเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเว็บไซต์ Scratch ในคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูวิธีการสร้างผลงานโดยใช้เว็บไซต์กันครับ แล้วก็วิธีการใช้เครื่องมือช่วยสอนต่างๆ ที่มีอยู่บนเว็บไซต์ครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากคุณครูทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และฝากติดตามข้อมูลดีๆจากสถาบัน EdCA ได้ผ่านช่องทางทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ